สวัสดีครับ มีคอมเมนต์เนาะเขาบอกว่ามึงตัวดี นะครับ แล้วก็แล้วเงินส่วนเกินไปอยู่ตรงไหน รัฐบาลได้รับภาษีจากแอปไหมไปดูกัน อ่ะอันนี้คือข้อมูลนะครับจากเว็บ Tech Square นะครับ Grab ชี้แจง 5 ประเด็นนะครับ ที่เข้าใจผิดเรื่องของ ก็ไปหาข้อมูลได้ตั้งแต่ปี 2020 นะครับ บางคนช่วงนั้นก็หาว่าเป็นบริษัทต่างชาตินะครับ จริงๆเขามีการจัดตั้งจดทะเบียนในประเทศไทยอยู่ว่าเป็น Grab Taxi Thailand อะไรประมาณนี้ นะครับGrab เป็นบริษัทต่างชาติไม่เสียภาษีเขาบอกว่าไม่ใช่นะครับ แม้เป็นแอปต่างชาติก่อตั้งที่ชาวมาเลเซียนะครับ จริงๆแต่ว่าเขาก็มีการ ต้องกับกระทรวงพาณิชย์เป็นแก่ Grab Taxi ประเทศไทยนะครับจน ทุนจดทะเบียน 2,800 ล้านบาท นะครับ แล้วก็ตัวของ Grab เนี่ยมีบริษัทไทยถือหุ้นอยู่ที่ 75% นะครับ แล้วก็มีล่าสุดก็มีอย่างที่บอกเรามีกลุ่มเป็นท่านได้การลงทุนกับ Grab นะครับ ในประเทศไทย นะครับ เรื่องการเสียภาษีเขาก็เสียปกติอยู่แล้วนะครับ จริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่า คนขับอ่ะก็เสียภาษีนะถ้าเขาวิ่งแล้วเขามีการยื่นภาษี กับทางภาครัฐเพราะว่า incentive เนี่ยเขามีการยื่นภาษีแต่ในตัวของค่าโดยสารเนี่ยอาจจะไม่ยื่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทางภาครัฐหรือกรมสรรพากรสามารถตรวจสอบคนขับได้อยู่แล้วนะครับ ว่าคนขับเนี่ยมีอาชีพอะไร เพราะว่าเมื่อเขา ทาง Grab เนี่ยได้รายงานผลincentive ให้กับทางกรมสรรพากรเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้นะครับ มีอาชีพก็คืออาชีพขับ Grab ก็คือเอารถมารับจ้างเขาก็รู้อยู่แล้ว นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีเนี่ย มันทำไมชอบเอามาอ้างจังเลย เป็นไรเดอร์นะครับ อย่างเฮียขายของเนี่ยเฮียก็เสียภาษีนะ ออนไลน์เนี่ยล่าสุดปีที่แล้วก็เสีย นะครับ ไม่ได้ขอคืนด้วยขอคืนไม่ได้ด้วย เพราะว่ารายได้มันเกินก็เสียนะครับ คนขับแท็กซี่บางคนเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าบอกตรงๆบางทีเขาก็ไม่ได้เสีย นะครับบางทีก็ไม่ได้ยื่นด้วยซ้ำนะครับ แต่ทางภาครัฐตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้ เพราะว่าคนขับแท็กซี่ทุกคนน่ะต้องมีใบขับขี่สาธารณะเนาะเมื่อมีใบขับขี่สาธารณะแน่นอน แล้วก็ไปตรวจสอบกับทางถ้าคุณมีรถจดทะเบียนที่เป็นรถสาธารณะ หรือไปเช่าจากตามอู่แท็กซี่ที่เป็น เนี่ยเขาก็ตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าเป็นรถ เขาสามารถ คือไม่อยากจะพูดเรื่อง ก็มาอ้างว่าเสียหรือไม่เสีย นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องปรับตัวนะครับ ส่วนหนึ่งเฮียว่า โอ้โห คนขับแท็กซี่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้า Grab หมดนะเขาเข้า Bolt เขาเข้า Tada เข้า Maxim เขาเข้า LINE Taxi เข้าหมดเขาเข้าหมดจริงๆเขา บางกลุ่มเราเข้าใจว่า ไปแย่งฐานลูกค้าเขาจริงๆแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อคนส่วนหนึ่งนะครับทำให้มันเสีย คนส่วนหนึ่งทำให้ มันไปต่อไม่ได้มันเสียหายกับภาพลักษณ์ทุก ระดับประเทศระดับโลกเนี่ย มันทำให้ทุกคนเสียหายหมดแหละนะครับ ไม่ใช่ว่า คนที่ไม่ได้ขับแท็กซี่แล้วเสียหายเนี่ยหน้าตาของคนเราเนี่ยแหละเขาก็ไม่มาเที่ยวไงต่อให้เขามาเที่ยว ครั้งเดียวเขามาเที่ยวเขาก็มาครั้งเดียวแล้วเขาก็บอกเพื่อนมึงอย่าไปเที่ยวเลย ถ้ามึงไปเที่ยวมึงระวังนะเขาโกงค่าโดยสาร มึงเรียกแอปอย่างเดียวนะคนไทยบางทีไปเที่ยวเมืองนอกอ่ะ เขายังไม่เรียกเลยเขายังไม่โบกเลยเพราะเขารู้ว่าเขาโบกเขาโดนกดราคาแน่นอนเพราะงั้นต้องแบบให้ดูเลยว่านี่นะ Uber เท่านี้ Bolt เท่านี้ นะครับแอปพลิเคชันท้องถิ่นเท่านี้คุณถ้าโบกเพิ่มกว่านี้เราไม่เรียกคุณเราเรียกแอปก็ได้ ถูกไหมโอเคนะครับสวัสดีครับ